โอเค อู้อู้ มามา
มาล้างมือเลย
เออ
น้ำที่นี่สะอาดนะครับ สามารถรับประทานได้
อ่ะ มาเย็น
ก็เลยอันนี้ไปซื้อที่อื่นก็มีใช่ไหม
เออ
ก็เลยสร้างสหประชาชาติขึ้นมานะครับ บอกว่าทุกคน
มาขับไปยิน ตรงนี้ฮะ เออพิง
เดี๋ยวเดี๋ยวให้วินถ่ายด้วย
เออ เออเอออ้าวไม่เอาก็ได้แต่
นี่ไงรถไฟสีน้ำเงิน
เป็นหลักฐานว่าได้มากินน้ำที่นี่แล้ว
เดินไปเลยครับ ชาวกะเหรี่ยงทั้งหลาย
รถไฟไปยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ราคาป้ายนะครับ แล้วถาม ภาษีเมืองนี้ได้แค่หกภาษีเมืองนี้ได้ห้าภาษี เกิดอเมริกามั้ง แล้วก็พี่ชายท่านเกิดเยอรมันแลนด์เนี่ยเขาเก่งเรื่องเกี่ยวกับศิลปะ โตแล้วท่านต้องไปเรียนหนังสือท่านก็นะทำน้ำมันแล้วก็เขามันเป็นมันเป็นส้มก็
ให้สมส่ง
ด้านขวามือนี่คือเวลาเราเห็นรูปถ่ายท่านเล่นเรือ
โลซาน
เชิญครับ
น้องก็ประมาณสักสามสิบปีมาแล้วนะครับสร้างเพราะว่าสวิตเซอร์แลนด์กับไทยเนี่ยครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปีศาลาไทยก็คือสมพระเทพ นะถ้ามาเปิดศาลาไทย
เดี๋ยวถ่ายเห็น
หนึ่งรูปได้ไหมครับ ฝนไม่ตกให้เราได้ถ่าย
โอ้ใช่เนาะ มานี่กลับมานี่
เอ่อต้องทำทีละชิ้นใช้เวลาสร้างมันโดนฝนโดนนู่นโดนนี่ถ่ายไหมถ่ายซีไหม
ไทยแลนด์ สวัสดีครับ โอ้